แปเวยเจนี่อวดโฉมสุดเซ็กซี่เดินแฟชั่นโชว์เปิดตัวให้กับสาวงามในรอบชุดว่ายน้ำ เจนี่เทียนโพสุวรรณหุ่นแป้เวย อวดโฉมสุดเซ็กซี่บนเวทีมิสแกรนด์สระบุรี 2025 ในรอบชุดว่ายน้ำสุดร้อนแรง เล็กๆ ไม่ใหญ่ๆทำเสมอสำหรับการประกวดมิสแกรนด์สระบุรี 2025 เดินทางเข้าใกล้โค้งสุดท้ายมาในรอบชุดว่ายน้ำเก็บคะแนนให้สาวงามทั้ง 25 ได้ประชันโฉมอวดความเซ็กซี่ให้ตาแตกกันไปเลย งานประกวดรอบชุดว่ายน้ำของมิสแกรนด์สระบุรี 2025 จัดขึ้นที่แจ้งวัฒนะฮอลล์ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะซึ่งคุณมฟีน สรินดามหากิจอัครพงศ์ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์สระบุรี 2025 เนรมิตฮอลล์ให้กลายเป็นเมืองมหัศจรรย์วันขนดอกไม้นานาพันธุ์มาจัดเต็มบนเวทีสุดอลังการแถมตั้งชื่อเมืองแห่งนี้ไว้ว่าสบูแลนด์อีกด้วย การประกวดรอบชุดว่ายน้ำครั้งนี้ยังได้นักแสดงสาวสุดฮอตอย่างเจนี่เทียนโพสุวรรณมาร่วมโชว์สุดพิเศษในการเดินแฟชั่นโชว์เปิดตัวให้กับสาวงามทั้ง 25 คนในชุดสุดอลังการเซ็กซี่แถมทรงพลังโดยคุณมอร์ฟีน เผยว่าการทาบทามคุณเจนี่มาร่วมเดินแฟชั่นโชว์ในชุดสุดอลังการให้กับเวทีมิสแกรนด์สระบุรีต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีที่ช่วยทำให้ภาพนี้เกิดขึ้นจริงและผู้เข้าประกวดทั้ง 25 คนต่างก็ตื่นเต้นที่จะได้เห็นว่านักแสดงนางแบบตัวจริงเขาเดินกันยังไงเขาพรีเซนต์ชุดที่อลังการแบบนี้ได้ยังไง ซึ่งสาวๆแค่ได้เห็นพี่เจนี่มาซ้อมเดินก็ดีใจกันมากๆ เพราะตัวจริงเจนี่สวยมากและน่ารักเป็นกันเองกับน้องๆผู้เข้าประกวดสุดๆ นอกจากนี้ยังมี7สาวเอมม่า สเตฟานี ชูกา จินนี่ โอลีฟ จานิส และนาซาเกิร์ลกรุ๊ปจากวง OSY ผลผลิตทีป๊อปสุดเจ๋งจากมิสแกรนด์ thailand ได้มาร่วมโชว์ในเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเธอกับเพลง Time is Up ทำเอาเวทีสบูแลนด์แทบลุกเป็นไฟ หลังจากสาวงามผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สระบุรี 2025 ได้อวดโฉมในชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่กันแล้ว ซึ่งแต่ละคนก็ทำผลงานออกมาได้ดีเกินคาดโดยมีสาวงาม 5 คนที่ทำผลงานในรอบนี้ออกมาได้โดดเด่นที่สุดจนกลายเป็นท็อป 5 ที่จะได้ลุ้นตำแหน่งชุดว่ายน้ำยอดเยี่ยมในรอบตัดสินได้แก่เอสเงา14 ไอลินแนบสุขเอสเงา09 น้ำฝนพิชาธรเอสเงา25 หญิงสุมิตาเอสเงา23 พลอยอิสรีเอสเงา04 ฟ้า วิสันสยา และก่อนจะถึงรอบตัดสินมิสแกรนด์สระบุรี 2025 ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 8 กันยายนเหล่าสาวงามผู้เข้าประกวดทั้ง 25 คนยังต้องเจอกับภารกิจอีกหลายด่านในรายการ The Mission ที่จะออกอากาศผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของมิสแกรนด์สระบุรี อย่าลืมร่วมส่งกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สระบุรี 2025 และมาร่วมลุ้นว่าสาวงามคนไหนจะได้เป็นผู้ครอบครองมงกุฎอันทรงเกียรติของมิสแกรนด์สระบุรีและตอบโจทย์ Beauty Queen Star ได้มากที่สุดส่งแรงใจแรงเชียร์ให้พวกเธอได้ในวันอาทิตย์ที่ 8 กันยายนนี้ณแจ้งวัฒนะฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป และติดตามการประกวดแบบสดๆ ได้ผ่านทางช่องทางแฟนเพจ Facebook Miss Grand สระบุรีและทาง YouTube Grand TV